การแสดงที่ Staff ตั้งใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเสียใจไม่ได้เข้าฐานกับเพื่อนๆค่ะ ขอกรรมการบอกว่าขอแสดงน้ำแนว ค่ะ ก็ขอเชิญทุกท่าน รับฟังรับชมกับรายการอันยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นน้องเมยา ในฐานะตัวแทนของคณะหมอลำ Staff บันเทิงศิลป์ขอขอบพระคุณทุกท่านหลายหลายจ้าที่มาให้กำลังใจกันคือเก่า เมื่อนี้จ้าคณะหมอลำ Staff บันเทิงศิลป์ ขอนำเสนอในท้องเรื่อง ชีวิตนี้ไผดูแล ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยจ้า บ่ดังปานใดจ้า น้องเมยาบ่ให้คณะออกมาเด้ เอาไหมจ้า ขอเสียงปรบมือแบบหนองบัวแดงจ้า หน้าบ้านน้อยหลังหนึ่ง มียายเฒ่าๆผู้หนึ่ง อายุกับบ่น้อยบ่หลาย60ปลายปลาย70ต้นต้นๆเล่าซื้อยายจีซ่อน เล่ามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานกับไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้ว เล่าอยู่กับหลานน้อยผู้หนึ่งจ้า หลานเล่าซื้อทุ่งน้ำนม หลานเล่ากับผู้น้อยผู้น้อยดอกจ้า
เอาคือว่าจังซั่นคือมานำกันดีๆยายยายยายเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังเอาไปที่นี่เอาที่นี่เอามานำกันดีๆยายยายยายตื่นเถอะแม่ยายยายตื่นเถอะแม่อาจจะตายบ่ได้แล้วจะตายบ่ได้ไปในกงไปในกรรมจะเฮ็ดให้ไผบ่นี่บ่ได้เฮ็ดให้ข่อยบ่นี่เอาผู้ชายสามคนอยู่บ้านจะทันเฮ็ดให้ข่อยไป บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอายายยายยาย
วาย ยายบ่ทันตาย
เอา
มึงอย่าคิดว่ามึงจะได้ผู้ชายสามคนของกูเด้อ
โอ้ยข่อยละรักดีใจอยู่เอาขึ้นมาอีกเอาลงมาอีกแล้วยายยายโอ๊ยแต่สั่นพวก
โอ้ ยฝ่าเอิญรถโรงพยาบาลมาหับยาย
โอ้ยเดี๋ยวหาโทรศัพท์กันอยู่ใส่ละบัดนี้บัดนี้ตัวยังสิใส่เวียกใส่งานน่ะนะโอ้ย ตอนตาตอนตา ท่านกำลังเข้าสู่บริการเดี๋ยว เอา เป็นตาเอิ้นว่าเรารถโรงพยาบาลไปที่นี่
ลืมไป
อันสวัสดีค่ะ โรงพยาบาลบ่จ้า อันมาหายายเลยจ้ายายเราเป็นหยังหมูอยู่ซื้อแล้วก็เป็นลมลงไปนะจ้า แล้วเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็โรคอีหยังหมูดูนี่ล่ะ จ้า บ้านเราอยู่ข้างวัดหลวงศิรินะจ้า อยู่ข้างๆเมนนี่แล้วจ้า ได้ใจมาเด้อกันบ่ได้มาก็อยู่ไปเมนนี่นี่ จ้าจ้าจ้า เมฆลาคนสวยจ้า044ยาซีกับพ่อมา จ้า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 สิทายอยู่นี่ล่ะจ้าจ้า
ในการเรียกใช้บริการ 1669 หรือการแพทย์ฉุกเฉินนั้น ผู้โทรแจ้งให้เตรียมตอบคำถามที่เจ้าหน้าที่เพิ่นสิถามกลับมาเด้อจ้า โดยเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิถามว่าเหตุการณ์อีหยังอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน อาการคนไข้เป็นจังใดรู้สึกโตอยู่บ่ สถานที่เกิดเหตุอยู่ไส มีอีหยังให้สังเกตได้ง่ายๆ แล้วก็คนที่โทรชื่อหยัง เบอร์โทรที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสามารถติดต่อกลับได้จ้า แล้วรถ EMS ก็มาหาคุณยายจีซ่อนไปโรงพยาบาล พอฮอดหน้าโรงพยาบาลเว้นเปก็ออกมารับจ้า
ฮะ
ออแอออแอออ ออแอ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 อ
โอ้ยหาผู้มีอารมณ์นี่ก็บ่ได้เว้ย เอ้ายายแม่นบ่แม่นยายบ่ โอ้สลบด้วยที่ถามไม่ได้เอา ยายยาย โอ้ตาเหลือกตาเหลือกด้วยครับ
แล้วเราเป็นมาโดนเติมแล้วไหมจ้า
โดนซ้ำไหนครับ
ก็ความโรงพยาบาลก็ว่าประมาณ10 นาทีนี่แหละจ้า
แม่นบอกแม่นมัน2 ชั่วโมงกว่าคือเนี่ย
อะบอเดี๋ยวนี้พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วไว้ก็ยังนี่
เอายาย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้สึกตัวแล้วไง อีกคิดไปก่อนพวกนี้เอาถามพยาบาลยาก่อนครับพยาบาลยาอยู่ไหนถึงเซ็นมาเร็ว
อันคุณ หมอคะคุณหมอพยาบาลคุณหมอคุณผู้ใดก็ได้ช่วยนะจ้าช่วยเนี่ย
คุณยายคุณยายเป็นยังไงนี่หายใจอยู่บ่นี่เป็นยังไงโอ้เมียบ่
ยาย
ว่าได้บ่นี่ คือเป็นโซ่ก็พอกู พอได้อยู่ อ๋อคุณยายเดี๋ยวหมอสิเจาะน้ำตาลให้เด้อนี่คือเป็นทรงเงียแตกสิเนี่ยโอ้ยน้ำตาลต่ำโอ้ตายแล้วฉีดยาเบาหวานไปจากเข็มก่อนว่าไปสิรายงานหมอหรือสิฉีดก่อนมันแบบนี้โทรหาหมอจากข้าวก่อนโอ้ยโอ้ย แตนต่อแต่ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลคุณหมอนะควยตุงคะ โอ้โอ้ คุณหมอตาคุมตัว ขวัญ คุณหมอตา ตัวคะ พอดีมีคนไข้นะคะคุณยายเราเป็นโซฟพอดอกค่ะเจาะน้ำตาลแล้วน้ำตาลเลยโลนี่แหละค่ะเป็นอัน72 ปีแล้วมากับหลานพูดอ้วนผู้นึงดอกจ้าคุณหมอเสียเหตุจังไหนถามว่า
อ้วนจังเลยผู้น้อยก็ดอก
เนี่ยเอาสั่นกับคือเกาคือเกาสั่น
คือเกาอีกแล้ว คือเกาคือเกาตลอด
ให้คือเก่าเสมอจ้าเอาไปไหนคือเก่ากะลีสองฝาน้ำแข็งสองก้อนโซดาไม่ต้อง เอา กะว่าคือเก่าเนาะคือเก่าของยายมันก็กินจังซี่มันจะเกิดถูกไหม
อ่ะเดี๋ยวผมออกไปดูครับเดี๋ยวผมออกไปดู
เดี๋ยวได้ยายเด้อที่ฉีดอันยาให้เด้อ
เข็มยังไงได้แล้วมา
น้ำตาลเนี่ย เจ้าอีแท้ของไหน เสร็จกันแล้วเสร็จกัน ตั้งมือ ล่างแล้วล่างแล้วยูซื้อยูซื้อยานี่เข็มสิหักขาค่ะหมอสิมาแล้ว เป็นยังไงใครแน่บ่ หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
โอ้ยอยู่ใส่เนี่ยนาง
อยู่โรงพยาบาลตัวยายอยู่โรงพยาบาลตัวยายรถ
คุณยาย คุณยายเป็นยังไงเนี่ยครับ
โอ้ มอยลาย
เป็นเห็นอย่างหมาจะงอยเนี่ยคุณยาย
หนักโพดเมื่อคืนนะ
คุณยายหมอซื้ออภิสิทธิ์เด้อคุณยายเอิ้นว่าหมอตา โอ้ยก็ได้เด้อ
คือมาได้ซื้อหมอแท้
ยายอย่าเสาหน่ะเสาหลังมันที่ถือของหมอ
เรื่องอีหลีบอก
พระ มันที่ถือพระหมอคุณยาย
ตีว่ามันถือของหมอ อุ้ย
เอา ตอนนี้คุณยายเป็นน้ำตาลในเลือดต่ำเด้อหมอให้พยาบาลคนสวยนี่เขาฉีดกลูโคสคุณแม่ฉีดน้ำตาลให้แล้ว ตอนนี้น้ำตาลดีแล้วเดี๋ยวหมอจะให้ยายนอนต่อจาก2-3 มื้อเด้อนอนโรงพยาบาลก่อนเนาะ
จ้าคุณหมอ ได้นอน2-3 มื้อนึงแต่ คือนานได้บาย หมอสิมาตรวจยายมาเลยจากเทีย
เมื่อละเทียก็พอละยายสิ
เอามือละเทียกับพอมี
พอ แอดมิดรถไป
อุ้ยเพื่อนน่ะคือสิอยากอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์หน้าเพื่อนได้หมายคุ้งตัว ไปไปไปเพื่อนสิพาไปนอนในตึก
อยู่ซื้อ
โอ้ดอนเทียดิ
อยู่ซื้ออยู่ เดี๋ยวสิให้เว้นเปเพิ่นมาฮับอยู่ซื้ออยู่ซื้อ
เอาดีใจ ที่เฝ้าขอไปหาหมอคุ้งตัว
โทร
เอากันเว้นเปลี่ยนมาหาเจ้าก็ได้อ้อแอดได้หละยาย
โทรหา โทรประสานงานอันบอร์ดกับเขาว่าให้เพิ่นเตรียมเตียงไว้ให้แตนต่อจ้า ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
อ่า
พยาบาล
เคี้ยวจังรับโทรศัพท์จ้า
ให้แน่เราบอก
พี่เคี้ยวจัง
พอดี
มีคนไข้น้ำตาลต่ำนะคะคุณยาย72 ปีแล้วเป็นซุปเปอร์พอกันไปดูเด้อพี่เด้อสิแอดมิดเข้าไปเด้อเตรียมเตียงให้เราแน่อยู่ข้างนอกนี่ฉีดกลูโคสให้เราเราบ้างหนึ่งเปิดเสร็จให้เราเด้อยายเด้อยายเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
อันน้องหลาน้องหลาอย่าลืมคาแชร์เด้อ
ใหญ่กันนะ จ้า จ้าจ้าน้องจะไปให้ดอกจากบ้านก็ใหญ่ดอกจากบ้านดอกจากบ้าน เดี๋ยวน้องจะไปให้เดี๋ยวน้องจะฝากอันคนไข่ไปให้ยายเด้อ
จ้า
แล้วคุณยายจีซอนก็ได้นอนโรงพยาบาลอยู่ตึกผู้ป่วยยิ่ง
สวัสดีค่ะพยาบาลเขียวจางค่ะ มื้อนี้คนไข้เป็นยังไงจ้าอาบน้ำแต่งตัวปาแป้งหรือยังคะ ผู้ใดมีปัญหาอยากให้บอกพยาบาลเด้อจ้าผู้ใดอยากได้ ไปรับรองแพทย์ ใบเคลมประกันก็ให้แจ้งนะคะ น้องลาน้องลา ปูเตียงหาคนไข้เด้อน้องแปมน้องแปม อันคนไข้เขามานอนเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค
เรียบร้อยแล้วจ้า
พยาบาลยาเพิ่นขึ้นมาขอบพีเทนอมือเนี่ยเส้นก็เปิดให้เงียวก็เฮ็ดมาให้เรียบร้อยสุเทียบ่เคยเป็นจังซี่จ้า เทีย เอ๊ะเพิ่นปรับเพิ่นเปลี่ยนอีหลีเพิ่นเนี่ยหุย คุณยาย
จ้า
ได้นอนโรงพยาบาลอยู่เนาะ
จ้า
คุณหมอบอกว่าเป็นโรคหยัง
บอกว่าน้ำตาลยายต่ำ คือสิแม่นฉีดหลายโพ ยายหนักไปหน่อย ยายก็ได้กินข้าวเนี่ยก็เลยเป็นลม
เจ้าไปฉีดหยังเนาะ
ฉีดอันนี้ยังไงล่ะ
ฉีด อินซูลินตัวคุณหมอสอนอยู่
ดี โอ้ คุณยายก็เข้ามาโรงพยาบาลแล้วเนาะ บ่แม่นมีแต่เฮาเด้เบิ่งอ่ะ ผู้ใดเนี่ยวะ ที่สิซอยเบิ่งเราเนี่ย รู้บ่คะ ไผแน่ ซอยเบิ่งคนไข้ในโรงพยาบาล รู้บ่จ๊ะ รู้บ่คะ ขอแน่
คุณผู้ชมจ้า ซอยพี่พยาบาลคนสวยเพื่อนแน่จ้า ว่าในการดูแลคนไข้ผู้นี้ต้องประสานกับผู้ใดแน่จ้า ผู้ใดตอบก่อนมันก็เป็นตาหอมแก้มแท้
มีอีกบ่จ้า มีไผอีกบ่ นั่งซื้อลืออยู่นี่คืออย่างน้อเนี่ย
ญาติผู้ป่วย เค้กคนสวยนะคะ
จ้าแมนเบิร์ดเลยจ้าที่คุณผู้ชมว่ามานะคะเมื่อว่าสิเป็นนักสุขภาพจิตคลินิกโรคเรื้อรังโภชนากรเภสัชเกี่ยวข้องกับการดูแลคนไข้ผู้นี้เบิร์ดจ้า เวลาผ่านไป2-3 มื้อค่ะอาการคุณยายจีซ่อนก็เป็นปกติระดับน้ำตาลในเลือดก็อยู่ในเกณฑ์ปกติคุณหมอตะ อะไรนะ ตาพุงตัวย นางย่านางขวดนะ คุณหมอตาพุ่งตัวยก็เลยให้กลับบ้านจ้า โอ้ยนาง ซื้ออย่างเกาะพุ่งนั่งนม2 ทุ่มแล้วมาฉีดยาให้ยายเนี่ย
เอาข้าตะเมียนพระเขาพระป่าอย่ามาสวงกุ้มละติยาย
2 ทุ่มแล้วแล้วตรงเวลาเดี๋ยวคุณหมอพยาสั่ง
เอาตี เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวไปเอายาเอาปากกาก้อนสนะ
อย่าลืมล้างมือเด้อ
เอาติข้างล่างมือโอ้จำแมนอยู่แมนอยู่บ่ได้ตอนฉันไปนอนเฝ้าเจ้าอยู่โรงพยาบาลพยาบาลเพิ่นก็สอนให้ล้างมือก่อนฉีดยาให้เจ้าซื้อมือ
เอาเร็วๆ2
เดี๋ยว
ทุ่ม 1 นาทีแล้ว
เอาเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวอันนี้ปากกาบ่ได้นี่ปากกาฉีดยาแล้วนี่ฝากล้างมือนี่สนะสิไปล้างมือเด้อ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ เปิดคืนเปิดคืน
อย่าฉีดแห้งนะอย่าฉีดหมองเก่าเด้อ
ที่ฉีดของเก่าเดี๋ยว ตี
หมองเก่าคือสิมาตามเด้
ฉันบอกเอ้าว่าก็เห็นอหย่างมองๆอยู่ล่ะ
สิบยูนิตเด้อ
เดี๋ยวหมุน
หมุนหาแกเทสตัดสอนแล้ว
แม่นอยู่เพิ่นก็สอนข่อยคือกันแก๊ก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 ค่ะแล้วบ่แม่น
ห้าแล้ว
เก็บเก็บชึบ
เซฟ
แอลกอฮอล์เพิ่นก็บอกให้เสียแต่แค่เดียวกันจังซี่บัดนี้เจ้าดีๆนะจุ๊บ
สิแหวงแต่
ซุปบอกเข็มปั๊บบ่ต้องเซ็ตปากเข็มมาสั่นเพิ่นบอกแหมแม่นบ่จ้าถือบ่ซุปแล้ว
จ้า คือแล้ว
แล้วแล้วนี่
เอาปากกาฉีดไปเก็บให้ดีๆเด้อแล้วก็ลงมอง
เอาจ้าจ้าจ้าเก็บของเก่าเด้อของเก่าเด้อแม่ได้อยู่นี่เด้อ
ฉีดแล้วก็ล้างมือพร้อม
เอามาล้างดูแก
เอามาเทเหนียว
เดี๋ยว ให้ล้างมือแม่เพิ่นบอกให้ล้างมือข้างที่จับผู้ป่วย เพิ่นบอกไปล้างมือทุกข้างที่จับผู้ป่วยเจ้าคือไปล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
เอา ยาย
ไอ้ยังเงี้ยวเต็มอีกอ่ะ
โอ้ยเหี่ยวเต็มไว้ไว้
โอ้ ย
มันหนัก
สิละเนาะมีเมียมียาย
ยายแสบไปดูดิยายแสบ
จ้าจ้าจ้าสิไปล้าง
ไว้ไว้มันหนัก
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนก่อน ขั้นตอนอีกแล้ว เปิดมานี่เขาจะบอกว่า
เอาสำลีแอลกอฮอ
เอาแอลกอฮอล์อีก
ล์ พยาบาลสอน
แม่เพิ่นก็สอนข่อยคือกัน
เอาเต้าเฮ็ดนี่เถียงยายเฮ็ดหยังนี่
เอ๊ยายมีหลานผู้เดียวก็ค่อยเว้าค่อยจา ข่อยก็มียายผู้เดียวอ่ะปะ อ่ะโอ๊ยโยไปโยไปหาเรื่องตัวกัน
และ
นั่นข่อยถือว่ายาย
ถู
ก็ย้อนข่อยนะตีล่ะ
ก เก่งหลายอีหล่าหลานยายเดี๋ยวเดี๋ยวสินยายเนี่ย
เจ้าล้างมือก่อนนุ่งสินให้บ่คะ
บ่ต้องไปล้างก่อนมือเจ้าของนั่น
อันนี้เอาไปเทก่อนแหม่เอาเทใส่บัดนี้ ต้องล้างน้ำลงล้างทำความสะอาดห้องน้ำเรียบร้อย
มานี่บัดนี้
โอ้ข่อยกับเมียเจออยู่แต่ข่อย
โอ้ยบัดที่นี่เฮาคือสิภูมิใจแทนประชาชนชาวหนองบัวแดงเนาะ เพิ่นไป ESD มาว่าซั่นยายว่า ยายรู้หลายไปบ่ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปเขาใหญ่ของใต้อีสอดโอ้ดีหลายแต่แม่นเพิ่นปรับเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นสามัคคีกันสอนเฮา
เติมเต็มให้กัน
เติมเต็มให้กันและกันภายใต้การนำของผู้อำนวยการผอ.กิติศักดิ์จันทร์กุศลและคณะพยาบาลปุย
ค่ะ เห็นบ่คะว่าในการดูแลคนไข้คนหนึ่งบ่แม่นว่าสิเป็นหน้าที่ของหมอหรือพยาบาลเท่านั้น แต่ว่าทุกคนค่ะมีส่วนร่วมหมดเลย เริ่มตั้งแต่อ้ายเวรเปลที่คอยบริการคนไข้ คนไข้ลงรถปุ๊บบางทีเราก็แยกได้ปั๊บว่าเราสิเอาคนไข้ไปแผนกใด เข็นคนไข้ด้วยความระมัดระวัง ยิ่งคนไข้ออกจากห้องผ่าตัดใหม่ๆเด้อจ้าเรายังเข็นเบาดีหลายจ้าแล้วย่านคนไข้เจ็บแผลแหม น้องเอดผู้ช่วยเหลือคนไข้จ้าบางคนบ่มีญาติมานำก็ได้น้องเอดนี่ละจ้าที่คอยดูแล คนเบื้องหน้าทุกคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง แล้วก็คนเบื้องหลังเช่นซักฟอกที่ส่งเสื้อผ้าเข้าของที่ปลอดภัยได้มาตรฐานโรงครัวผู้ผลิตอาหารให้เหมาะสมกับโลก คนไข้บางคนก็ขอนอนโรงพยาบาลต่อเพราะว่าเขาต้มโรงพยาบาลแซ่บว่าซั่นจ้า แม้กระทั่งภาคสนามค่ะท่านบ่ได้พวกเจ้าคอยดูแลภาคสนามเด้อจ้าป่านนี้งูเหี่ยวเขียวคอยุงสัตว์มีพิษต่างๆก็คือสิออกมากัดเจ้าหน้าที่กัดคนไข้เนาะจ้า หากพวกเฮาทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ปร ปรุงเปลี่ยนแปลงเติมเต็มให้กันบุยเพื่อการดูแลคนไข้แล้วนะคะเฮากับสิเฮ็ดงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขเพื่อเป้าหมายเดียวกันก็คือคนไข้ได้รับการดูแลที่ได้มาตรฐานปลอดภัยจ้า ทางคณะหมอลำ Staff บันเทิงศิลป์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าก่อนที่สิขอจบการแสดงน้องเมยาขอขึ้นเวทีแน่ ได้น้อยนึงก็เอา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บุยเอา Staff อันปรบมือน้องบัวแดงปรบมือน้องบัวแดง
มาฟังให้กัน
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับทีม